ผมตัดสินใจจะมาแถลงข่าวให้ท่านฟังในเฉพาะบางส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับเรื่องทั้งหมดนะฮะเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเนี่ยได้ดำเนินการกับภรรยาผม2 คนนะครับรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะครับแล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับทีมงานของพนักท่านรัฐมนตรีทั้งที่ปรึกษาเนี่ยไม่มีใครรู้สักคนหรอกผมไปนะครับไอ้ที่ออกข่าวมาว่าคนนู้นคนนี้ไม่มีนะครับจะมีอยู่วันหนึ่งนะครับที่จะมีก็คือวันที่ 28 ด้วยความรำคาญใจผมเลยตัดสินใจไปบ้านศรีสุวรรณจันยานะฮะไปกับพี่หมูบอกตรงๆเลยไปกับพี่หมูไปผมไม่มีญาติผู้ใหญ่ที่ไหนไปผมก็ไปกับพี่หมูกับแฟนผม3 คนไปในฐานะที่ว่าศรีสุวรรณเนี่ยเป็นรุ่นน้องผมที่สถาบันแม่โจ้นะผมก็ไปมันจะเอายังไงกันแน่นะครับผมก็ไปพี่หมูก็พาผมไปผมไม่มีญาติผู้ใหญ่ผมก็ต้องมีพยานไปด้วยถ้าผมไม่มีพยานไปด้วยเดี๋ยวก็ตายดิมันก็ล่อผมหนักใช่ไหมถามศรีสุวรรณนี่มันรู้ว่าจริงไหม ศรีสุวรรณจะรู้ดีผมไปกันน่ะวันนั้นมีทีมผมได้3 คนมีเมียผมภรรยาผมเนี่ยพี่หมูเป็นพี่ผมแล้วก็ อะไรนะกับศรีสุวรรณ4 คนไปเนี่ยไม่ได้ไปเรียกให้ว่าเฮ้ยต้องไปเคลียร์เรื่องจ่ายเงินนะไม่ใช่ผมไปถามว่าทำไมต้องร้องเรียนผม ผมผิดอะไร ไปดูข้อมูลหรือยังว่ามันผิดอะไรผลการสอบสวนออกมามันออกมาแล้วว่าผมไม่ได้ผิดอะไรทั้ง 4-5 โครงการน่ะ จะร้องผมเรื่องอะไร ก็คุยกันเข้าใจนะก็คุยกันเข้าใจ หลังจากนั้นผมก็กลับมานะกลับออกจากบ้านศรีสุวรรณมาก็ผมก็ทอดทิ้งเวลาไปเลยผมไม่สน แค่นั้นเองพี่หมูไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยไม่ได้จ่ายเงินจ่ายทองจ่ายอะไรนี่ออกจากปากผมจริงนะผมพูดความจริงเพราะผมเนี่ยเป็นคนแขวนพระอยู่เต็มอก นะครับผมเป็นคนพุทธ นะฮะพูดความจริงทุกอย่างไม่ได้โกหกไม่ได้ไป เจรจาเรื่องการจ่ายเงินจ่ายทองอะไรทั้งนั้นไม่เกี่ยวกัน หลังจากนั้นผมก็ทอดเวลามาเป็นเวลาพอ 2-3 อาทิตย์มั้งจนกระทั่ง ที่เขาไปแถลงข่าวเรื่องฝนหลวงแล้วก็วกมากรมการข้าว ใช่ไหมครับวกมากรมการข้าว ท่านรู้ไหม ไอ้คนที่เราไม่ผิดเนี่ย มันเจ็บใจนะ มันไม่รู้จักหยุดสักทีด้วยความแค้นนะพูดกันตรงๆเนี่ยเจ็บใจ เจ็บใจมาก ผมก็เลยวางแผนกับภรรยาผมมันเป็นใครอ่ะ แล้วประเทศไทยจะอยู่ได้ไงอ่ะ ถ้ามีคนประเภทนี้ ผมก็เลยวางแผนกัน โดยที่ว่าผมไม่ให้ทีมงานทางพนักท่านรัฐมนตรีเนี่ยเดือดร้อน ผมหารือกับแฟนผมแล้วบอกว่าไม่ต้องอ่ะ เราลุยกันเองเลย เราก็พอมีเงินอยู่กลัวอะไรวะ สู้ไม่ได้ก็จ้างทนายสู้สิ ไม่ต้องไปเดือดร้อนกับใครเพราะเดือดร้อนไปแล้วดึงคนนั้นคนนี้มาเนี่ย มันเสียหายหมดไม่ได้ งานนี้ผมจัดการเองผมก็เลยต้องรวบรวมข้อมูลหลักฐานแล้วไปที่ปปป.นี่คือสาเหตุมันนะครับ อย่างอื่นไม่มีอะไร ด้วยความรำคาญเขาเข้าใจคำว่ารำคาญไหม แล้วผมเนี่ยเป็นคนหัวร้อนด้วย แล้วผมไม่ผิดแต่ผมก็บอกแล้ว คนที่ไปร้องเรียนผมบอกผมไม่ผิดนะผมสู้ตายนะ ผมบอกงี้ตายเป็นตายอะผมว่าไม่ได้กลัวอยู่แล้ว ชีวิตเราเกิดได้ครั้งเดียว ถ้าไม่ผิดก็อย่ามาแกล้งกัน จะผิดไม่ผิดเนี่ยมันเป็นข้อของหมายเป็นผมเป็นข้าราชการถ้าผมผิดอ่ะผมก็ต้องถูกสอบสวน แต่วันนี้ผมถูกสอบสวนมาออกมาหมดแล้วผลการสอบสวนก็ไม่มีมูล มันก็ไม่มีมูลจริงๆแล้วไม่ได้ทำอะไรมันผิดอ่ะ ไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะทุกอย่างมันโปร่งใสชัดเจนตรวจสอบได้ ใช่ไหมครับก็นี่คือเป็นสาเหตุนั้นแหละที่ถึงต้องเกิดเหตุการณ์วันนั้นขึ้นมา ส่วนทีมงานคณะรัฐ ที่ปรึกษาเนี่ยรู้ได้ไงรู้หลังจากที่ผมไปจับเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยต้องแจ้งผมวันนั้นผมต้องกราบโทรศัพท์มากราบขอโทษ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรผมต้องกราบขอโทษนายนะครับที่ผมไม่ได้บอกให้นายล่วงหน้า เพราะว่าผมกลัวทีมงานนายเดือดร้อนเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง ศักดิ์ศรีของข้าราชการคนคนหนึ่ง กับครอบครัวผมและก็ตัวผมเองที่จะต้องมาเผชิญกับเรื่องหาเหวอะไรไม่รู้ นะครับต้องขอโทษที่พูดไม่เพราะ นะครับมันเป็นอะไรอ่ะ มันถึงต้องทำแบบนี้ ผมรับราชการผมก็มีธุรกิจครอบครัวของผมทำด้วยความสุจริต ที่เจ็บใจมากที่สุดรู้ไหม ผมกว่าผมจะเลี้ยงไก่ได้แต่ละตัว ดันไปบอกภรรยาผมเนี่ยค้าตีนไก่นี่นะคือจุดแค้นมากเลยนะ มันเกิดอะไรขึ้น มันไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรผมอยู่กรมการข้าว ทำงานสุจริต มันไปพูดเรื่อยเปื่อยได้ไงคนเราใช่ไหม นี่ มันสะท้อนถึงว่าสังคมไทยมันเป็นอย่างนี้เหรอ มันก็ต้องจัดการกันสิถ้างั้นน่ะ
แล้วท่านได้รับคำตอบยังไงบ้างครับ เวลาไปถามว่าเอาร้องเรียนทำไมทั้งที่ท่านก็ไม่ได้มีมูลความผิดเขาให้คำตอบกับท่านยังไงบ้างครับ
เขาก็ไม่ได้ตอบอะไรกับผม ก็ไม่ได้ตอบผมก็ทิ้งเวลานานเริ่มนานมาเลยผมทิ้งเวลาไปเลยว่าผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วใช่ไหมล่ะไม่ได้สนใจทิ้งเวลามาเป็น3 อาทิตย์มั้ง เกือบเดือนน่ะ ก็มีเรื่อง ที่ เขาไปแถลงที่สภาเรื่องฝนหลวงแล้ววกมาหาผม แล้วคืนนั้นด้วยนะคืนนั้นด้วย ผมนั่งสวดมนต์ไหว้พระอยู่ประมาณ4 ทุ่มกว่าเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเบอร์ใครโทรมาผมไม่ได้ save เบอร์ ผมสวดมนต์เสร็จประมาณ5 ทุ่มกว่าผมก็โทรกลับไปไม่มีคนรับสายตื่นเช้ามาขอกินกาแฟกับผม ผมบอกได้ มากินกาแฟผมก็สั่งลูกน้องผมติดกล้องวงจรปิดทั้งกรม เข้าใจเนาะ
ท่านครับถ้าไม่ผิดแล้วเราจะยอมจ่าย
ก็มันแค้นไงก็ไม่ผิดนี่มันแค้นไงคนเรามันแค้นน่ะไม่ผิดแล้วมันยังบอกว่าไม่ผิดนะก็รู้มันแค้นแล้วมันต้องทำไมต้องทำตัวแบบนี้อีก
การ
ผมไม่ผิดอ่ะ
ให้เงินของอธิบดีนี่คือในมุมของอธิบดีคือเป็นการให้เรื่องมันจบ หรือว่าเป็นการ
ผมมาล่อซื้อ ผมตั้งใจล่อซื้อเลยล่ะผมต้องการล่อมันผมบอกตรงนี่แหละผมไม่ผิดก็ต้อง ผมไม่ต้องการล่อมันเพราะว่ามันทำกับสังคมแบบนี้ได้ไง
หมายถึงว่าเป็นการให้เงินมากกว่าหนึ่งครั้งนั่นคือการล่อซื้อ
ล่อซื้อหมดอะ ตั้งใจล่อซื้อแล้วก่อนที่ผมจะล่อซื้อผมไปหารือกับ ตำรวจก่อน
วางแผนกับภรรยาใช่ไหมครับที่ท่านบอก
ผมก็มอบให้ภรรยาผมสิ ท่านเชื่อไหมผมออกมาจากคุยกับคนที่ผมที่ถูกดำเนินคดีเนี่ย ผมบอกว่าออกจากกรมไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแฟนผมเกือบถูกรถชนตายแล้วโทรศัพท์กันมาวุ่นวาย
ประเด็นที่ว่าทนายบอกว่ามีนายปออดีตนักการเมือง
เอาไอ้นั้นไม่เกี่ยวกับผมไม่รู้ผมไม่รู้ใครพูดอะไรก็ไปว่ากันเองไม่เกี่ยวกับผม ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันทุกอย่างไม่เกี่ยวเกี่ยวเฉพาะตรงนี้อย่างเดียว
เขาเรียก